รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้แพทและทีมงานรู้รอบโลกนะคะ ยังอยู่กันที่เมืองโอโนมิจิ เมืองท่าริมฝั่งทะเลเซโตะค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะมีกระแสการท่องเที่ยวรูปแบบหนึ่งค่ะที่เป็นที่นิยมกันมาก นั่นก็คือการปั่นจักรยานค่ะ ซึ่งเมืองโอโนมิจินะคะถือว่าเป็นเมืองตั้งต้นในการปั่นจักรยานข้ามเกาะที่โด่งดังที่สุดในญี่ปุ่น ซึ่งวันนี้แพทจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเส้นทางอันน่าประทับใจนั้นค่ะ เมื่อได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลักของเส้นทางปั่นจักรยานระดับประเทศ โอโนมิจิก็เลยเตรียมพร้อมด้วยการสร้างโรงแรมที่พักสำหรับนักปั่นจักรยานโดยเฉพาะค่ะ มีชื่อว่าโอโนมิจิ U2 ซึ่งก็รวบรวมไว้ด้วยร้านอาหาร coffee shop ร้านขายของพื้นเมือง ไปจนถึงศูนย์จำหน่าย เช่า และก็ซ่อมจักรยาน ซึ่งนับว่าเป็นโครงการพัฒนาเมืองที่น่าสนใจมากๆเลยแหละค่ะ ความพิเศษของโอโนมิจิ U2 นะคะก็คือเรื่องของดีไซน์ค่ะ ซึ่งนำโกดังสินค้าเก่ามาปรับปรุง และพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางสำหรับนักท่องเที่ยว แบบมาที่เดียวได้ครบทั้งกินทั้งช็อปแล้วก็ที่พักค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ แพทก็ขอพาคุณผู้ชม เปิดประตูเข้าไปสำรวจ แล้วก็เช็คอินกันที่โอโนมิจิ U2 กันเลยดีกว่าค่ะ โอโนมิจิ U2 ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังโมโกโตะทานิจิริ ที่รวบรวมดีไซน์เข้ากับความโปร่งสบาย จะเห็นนะคะว่าผนังทั้งหมดเนี่ยเป็นปูนเปลือย แล้วก็ใช้โครงสร้างของเหล็กเป็นส่วนประกอบหลัก ให้ความรู้สึกทันสมัยดีค่ะ และตรงจุดศูนย์กลางของโอโนมิจิ U2 นะคะที่ไม่ว่าใครผ่านไปผ่านมาก็จะต้องหยุดแวะชม นั่นก็คืองานศิลปะร่วมสมัยที่มีชื่อว่า Molecular Cycle หรือว่าวงจรโมเลกุลค่ะ ซึ่งเป็นการนำรูปทรงกลมของโมเลกุลนะคะมาใช้สื่อถึงวงหมุนของล้อจักรยาน และเจ้าโมเลกุลสีขาวที่ก่อตัวกัน ก็เป็นรูปคนกำลังขี่จักรยานยกล้อ แหมเก๋มากๆเลยค่ะคุณผู้ชม สำหรับส่วนที่พักนะคะเรียกว่า Hotel Cycle หรือว่าโรงแรมจักรยานค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะสามารถขี่จักรยานเข้ามาทำการเช็คอิน รับกุญแจ แล้วก็นำรถจักรยานของคุณเนี่ยไปเก็บไว้ที่ห้องพักได้เลยค่ะ ซึ่งเขาจะทำที่แขวนจักรยานเอาไว้อย่างดีบนผนังนะคะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยภายในห้องก็กว้างขวางสะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนที่เท่ไปอีกแบบของโอโนมิจิ U2 นะคะ ก็คือ Yard Cafe ค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีเก้าอี้ภายในร้านแล้วนะคะ ยังมีเคาน์เตอร์สำหรับสั่งเครื่องดื่มอยู่ข้างนอกด้วย เพื่อให้นักปั่นทั้งหลายเนี่ยสามารถขี่จักรยานมาจอด แล้วก็สั่งซื้อเครื่องดื่ม นั่งดื่มที่มุมเก้าอี้ พร้อมชมวิวทะเล โอ้โห ก็ได้บรรยากาศดีไปอีกแบบค่ะ ใกล้ๆกันนะคะ มีโซนจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองยูทูชิมะช็อปค่ะ ที่รวมสินค้าที่ผลิตจากวัตถุดิบท้องถิ่นไว้มากมาย โดยมีการพัฒนาแพ็กเกจสินค้าพื้นเมืองของชาวบ้าน ให้ดูน่าซื้อหามากยิ่งขึ้นค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการลิ้มลองอาหารสไตล์อิตาเลียนรสเลิศที่ The Restaurant โดยอาหารที่นี้นะคะจะเน้นวัตถุดิบสดๆจากทะเล ผักผลไม้จำพวกส้มแล้วก็เลมอน ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่มีชื่อเสียงในเขตทะเลเซโตะค่ะ สวรรค์สำหรับนักปั่นโอโนมิจิ U2 ยังไม่หมดลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีไฮไลท์เด็ดๆ อยู่ที่ร้านจักรยานชื่อดัง รวมไปถึงเส้นทางขี่จักรยานที่ได้รับความสนใจจากนักปั่นทั่วโลก รอติดตามชมกันในช่วงหน้าค่ะ สนับสนุนโดยล้อแม็กซ์นายาจาก PP Super Wheel คิดถึงเครื่องเสียงรถยนต์ คิดถึง Rocket Sound